ตอบกันเพราะว่ามีคำถามหลายคำถามเกี่ยวกับเรื่อง no statement นะคะ ทีนี้นะคะครูยุ้ยจะให้ดูนะคะ โครงการ หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันโครงการ หมื่นเก้าพัน บาท เป็นอย่างไรนะคะครูยุ้ยขอ stop sharing screen เอ้ยครูยุ้ยขอ share screen ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะอันนี้นะคะครูยุ้ยให้ดูนะคะ อันนี้อย่างน้องเอ่ออย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวครูยุ้ยให้ดูเดี๋ยวครูยุ้ยขอดูนิดนึง โครงการนะคะ อย่าง เออโครงการ หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ค่าเรียนนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ออสเตรเลียดอลลาร์หรือประมาณ แปดร้อย นะคะ ซึ่งคูณออกมาเนี่ยประมาณ หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อันนี้ก็และน้องๆเนี่ยสามารถที่จะทำวีซ่ายาวได้ หนึ่งถึงสอง ปี อันนี้เป็นรูปร่างหน้าตาใบตอบรับนะคะ แล้วก็กลุ่มนี้นะคะไปโครงการ หมื่นเก้าพัน บาทเพิ่งออกวีซ่าเลย เออกลุ่มนี้เออทำวีซ่า หมื่นเก้าพัน บาทหมดเลย ก็ออกออกมาวันที่ สิบเก้า ใช่ไหม ก่อนที่จะปิดงานแป๊บนึงนะ ก่อนที่จะหยุดหยุดยาวใช่ไหมคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุดนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมาวันที่สิบอ่ะแป๊บนึง มีกลุ่มนี้ สิบเก้า ใช่ไหมคะ สิบเก้า สิบเก้า ตุลาใช่ไหมคะแป๊บนึงคุณดูนี่ สิบเก้า สิบเก้า หมดเลยนะคะ วันที่ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า ยี่สิบ อะไรประมาณนี้นะคะ สิบเก้า สิบแปด ยี่สิบ นะคะ โอเค ทั้งกลุ่มนี้เลยนะคะ ก็วีซ่าอันนี้ออกเห็นไหมก็แบบวีซ่าออกรัวรัวรัวเลยนะคะอันนี้ก็เป็น subclass ห้าร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โครงการ หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นอย่างไรครูยุ้ยขอ sharing screen นะคะครูยุ้ยขอ sharing screen นิดนึง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นโครงการนะคะ เห็นชัดเจนใช่ไหมคะ โครงการ หมื่นเก้าพัน บาท หน้าจอมันจะดำไปแป๊บหนึ่งนะคะครูยุ้ยขอลบ ขอ sharing screen นิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ มาละนะคะ โครงการ หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาละนะคะ วีซ่ายาวนะคะ มีตั้งแต่ สอง ปีนะคะ สอง ปี สอง เดือน หรือ หนึ่ง ปี สอง เดือนนะคะ ถ้าเกิดน้องดูหน้าจอ เสียงครูยุ้ยไม่สบายมากเลยตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดดูนะคะ ค่าเทอมเนี้ยประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อย นะคะ แล้วก็ คูณนะคะ อันนี้เป็นวีซ่า สอง ปี สอง เดือนนะคะ ประกันสุขภาพประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ ค่าวีซ่านะคะ ประมาณ หกร้อยเก้าสิบ ไม่พูดผิดค่ะ หกร้อยสามสิบ นะคะ ดอลลาร์ คูณกันแล้วประมาณเท่าไหร่ หกหมื่น บาทนะคะ อันนี้เป็นวีซ่า สอง ปี สอง เดือน รวมค่าเรียน ค่าประกัน ค่าวีซ่าแล้วนะคะ แต่ว่าเคสในส่วนของโครงการ หมื่นเก้าพัน บาท ไม่ได้รับทุกคนนะคะ ขอพาสปอร์ต ทรานสคริปต์ เรซูเม่ในการดูว่าน้องจะสมัครโครงการนี้ได้ไหมนะคะ แล้ววีซ่า หนึ่ง ปี สอง เดือนนะคะ เห็นไหมค่าเรียน เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ หรือประมาณ แปดร้อย นะคะ ค่าประกันสุขภาพนะคะ หกร้อยยี่สิบ ค่าวีซ่า หกร้อยสามสิบ นะคะ รวมทั้งหมดเนี้ยประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะ อันนี้จะเป็นโครงการ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุยขอ stop sharing screen นิดนึงนะคะ เดี๋ยวคุยขอดูนิดนึง คุยขอดูนิดนึงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของโครงการในส่วนของเรียนภาษานะคะ หลายๆคนเนี่ยอยากจะไปเรียนภาษาใช่ไหมคะ คุยขอดูนิดนึง หลายๆคนเนี่ยอยากจะไปเรียนภาษาเห็นสกรีนกันไม่ไม่เอ่ยนะคะ ทีนี้อ่ะไม่เป็นไรถ้าเกิดมันไม่ขึ้นมาคุยขอดูคุยขอ stop sharing screen แล้วกันแล้วก็อธิบายนะคะ มันไม่ขึ้นแป๊บหนึ่งนะคะ มากันแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งมันช้ามากนะคะ ทีนี้โครงการเรียนภาษานะคะ โครงการเรียนภาษาคุยขอ stop sharing screen ก่อน โอเคไม่เป็นไร มันไม่ขึ้นมาแหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณยุ้ยขอกลับมาแล้วกันนะคะ คุณยุ้ยเหมือนไม่สบายเลยพักนี้นะคะ เพราะว่าทำวีซ่าเยอะนอนดึกอะไรเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวกลุ่มสองนะคะ กลุ่มแรกนะคะทำวีซ่ากันแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ตอนนี้ก็รอผลวีซ่าก็ออกกันรัวๆเลยถ้าเกิดดูนะคะ ตอนนี้นะคะก็กลุ่มสอง ถ้าเกิดดูเนี่ยเด็กยุ้ยเนี่ยจะได้อีเมลนะคะ ลงทะเบียนเข้าประเทศกลุ่มแรกเลยนะคะดีใจมากๆนะคะ เดือนธันวานะคะ ก็คุยเสียงคือทัดคือทัดไม่ว่ากันนะ เมื่อกี้โครงการ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถูกไหมนะคะ อันนี้จะเป็นถ้าเกิดดูนะคะ อันนี้จะเป็นอีกโครงการหนึ่งนะคะ โครงการเรียนภาษานะคะ เก้าหมื่น อันนี้ตัวอย่างใบตอบรับนะคะ ของน้องมัน sharing screen ไม่ได้ ค่าเรียน สามพันแปดร้อย นะคะ อันนี้นะคะ เรียนภาษา หก เดือนกับ หนึ่ง ปีจ่ายเท่ากันนะคะ เพราะว่าภาษา หนึ่ง ปีเนี่ยเขาให้จ่าย หก เดือนก่อนนะคะ เออ แล้วก็เรียนภาษา หก เดือนก็ สามพันแปดร้อย นะคะ รวมค่าเรียน เก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ถามว่าน้องหลายๆคนเนี่ยนะคะ อยากจะไปแบบโครงการที่แบบเวลายื่นขอวีซ่า no statement ใช่ไหมคะ ต้องทำอย่างไร ครูยุ้ยไม่ได้รับทุกคนนะคะ ขอดูประวัติเด็กนิดนึงนะคะนะ เวลายื่นขอวีซ่า ครูยุ้ยไม่ได้รับทุกคนนะคะ ครูยุ้ยขอเช็คนิดนึง เช็คประวัติเด็กนักเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างใบตอบรับนะคะ เรียนภาษามีงบนะคะ ค่าเรียน เก้าหมื่น สามารถไปได้งบไม่เยอะนะคะ ก็สามารถที่จะไปเรียนภาษาได้ในประเทศออสเตรเลียนะคะ อันนี้เห็นไหมคะว่าโอเค เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวพี่ขอเก็บนิดนึง พักนี้วีซ่าออกกันเรื่อยๆนะคะ อาทิตย์ที่แล้วก็ออกไปประมาณเท่าไหร่ สิบคน สิบกว่าคนใช่ไหมเนาะ อาทิตย์ที่แล้ว แป๊บนึงนะคะพี่ขอเก็บ เพราะว่าต้องคืน คืนลูกน้อง <laughs> นะคะ นี่ไปหยิบบนโต๊ะลูกน้องมา แป๊บนึงนะ เพราะว่าคุณไปไปหยิบบนโต๊ะลูกน้องมาไง ก็ต้องคืนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แป๊บนึง ปึกนี้นะคะ อาทิตย์ที่แล้วประมาณ สิบ กว่าคนนะคะ ก็เนี่ยนะคะ ก็ออกกันรัวๆเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวตอนเที่ยงนะคะครูยุ้ยนัดเด็กนักเรียนนะคะ อบรมก่อนการเดินทางแชร์ประสบการณ์ no statement ทำอย่างไรนะคะ เขาได้วีซ่ากันละนะคะ เห็นไหมค่าเรียนนะคะ ตกประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเนาะ แล้วก็โอเค เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันก่อน อ๋อ เดี๋ยวครูยุ้ยขอขอ sharing screen มหาวิทยาลัยแล้วกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ครูยุ้ยลืมนิดนึงนะคะ มหาวิทยาลัย Deakin นะคะ ตอนนี้นะคะ มีทุนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ้าหน้าที่เออแองเจล่านะคะ เพิ่งทำไลฟ์สดกับครูยุ้ยไปนะคะ เออในส่วนของ scholarship นะคะ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยดูนิดนึงนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยดูนิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครูยุ้ยขอ sharing screen นะคะ
Hi, my name
เป็นในส่วนของครูยุ้ยขอ sharing screen นะคะ เดี๋ยวจอมันจะดับไปแป๊บหนึ่งนะคะ sharing screen ในส่วนของมหาวิทยาลัยนะคะ ทุนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยขอดูนิดนึงมันมาแล้วหรือยัง หน้าจอมันจะดับไปแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามากลับมาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มหาวิทยาลัยที่ทุนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พาทัวร์มหาวิทยาลัยกันก่อนนะคะ ลักษณะหน้าตามหาวิทยาลัยเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มหาวิทยาลัยเดคินนะคะ คุณแองเจล่าไลฟ์สดกับคุณยุ้ย มีทุนถึงร้อย
name's Meg.
เปอร์เซ็นต์
I'm an arts law student at Deakin's Burwood campus. This place is usually teeming with people, but I wanted to make sure I could give you an uninterrupted, all-access look around, so I spoke to the right people, and today we've got the entire place to ourselves.
นี่เป็นมหาวิทยาลัยเดคินนะคะ เป็น Top Young University ประมาณ ยี่สิบ
What I love about the Burwood campus is the energy and sense of community.
กว่า ของโลก
And with twenty-six thousand students and fifteen hundred staff, it's not hard to see why.
สอง หมื่นกว่าคนเลยนะคะ แล้วก็เป็นมหาลัยรัฐบาล
The one spot you're guaranteed to find all of us is the library.
ของออสเตรเลีย
It's cleverly placed smack bang in the middle of campus with three levels of unending possibility. Study sessions are made easy with bookable spaces for both group study and quiet solo focus, and there's plenty of staff available for even the most obscure request. Perhaps the most valuable resource are the library liaisons, who are dedicated to helping you with your particular course or specialist study area. Very handy. The Deakin Library Network extends across our four campuses, and it doesn't matter what time of day you do your best work, because Deakin Library is available online twenty-four seven. Another universal resource is Student Central, which is dotted around the campus. The hub in Central Precinct includes everything from the Health and Wellbeing Centre, prayer and multi-faith rooms, parents' rooms, the Disability Resource Centre, and the Deakin Active Fitness Centre. Recently refurbished to provide more floor space for on-demand classes, here you'll find state-of-the-art cardio and strength machinery and a varied collection of traditional group fitness classes. There are also footy ovals near the beautiful Gardiners Creek and two full-size basketball courts.
Another invaluable resource is DUSA, the Deakin University Student Association. DUSA is run by students for students, and it opens up a world of clubs, societies and social events. It even gives you a chance to flex your leadership muscles. At Burwood, we're lucky enough to have our very own art gallery. Inside these walls, you'll find a quiet space to reflect and reset as you immerse yourself in contemporary art.
มี art gallery ด้วยในมหาวิทยาลัย
Of course, our artwork isn't just kept inside.
ในมหาลัยน่าเรียนทีเดียว
Deakin has around two thousand three hundred pieces across our campuses, which means it's almost impossible to turn a corner without seeing a painting, print, sculpture, even an art tram.
นี่ในมหาวิทยาลัยนะคะ น่าเรียน มากๆเลย
Deakin courses all share a unique focus on hands-on learning, teaching you practical skills to prepare you for the real world. So our film and T V, digital media and animation students are ready to slide straight into the film and television industry after studying in our state-of-the-art industry-standard television studio.
พวกดิจิตอลมีเดีย พวก นะคะ ฟิล์ม มีคณะเยอะมากๆเลย เขาเป็น top university ของโลก ยี่สิบ กว่านะคะ
Journalism students get exposed to the skills and experiences they'll need in the newsroom and creative media labs, where collaboration and agility are encouraged across mixed broadcast mediums. The Rain and Trotter Primary Classroom provides our teaching students with an engaging and interactive learning environment, which is just like a real classroom. A combination of carpeted and hard floor areas support a hybrid of arts and crafts skill development, and a fully functioning kitchen makes things, well,
ไหมคะ มหาวิทยาลัยน่าเรียนมากๆเลย
delicious. Innovation continues in our cutting-edge sustainable Deakin Law School building. Alongside advanced facilities and two levels of support and wellbeing services, students have access to flexible and interactive learning spaces that are designed with the needs of the modern student in mind. Inside the walls of the Deakin Business School, you can test your trading skills and get practical learning and insights with the simulated F X trading floor feeding real-time market information from A S X and Bloomberg. Business analytics students dive headfirst into a world of data to find creative business solutions. They frequently assist in research collaboration in a broad range of real-world business, education and community sectors in the immersive DISPA Computer Lab. The Exercise and Sports Science building boasts four levels of world-class specialised facilities. A climate chamber, running lanes and three D motion capture system are just a few of the features. The school is rounded off with the Deakin Clinical Exercise Centre, a real-life exercise physiology clinic where students meet real clients to conduct assessments and create exercise and lifestyle programs under supervision.
เห็นไหมคะ คณะมีหลากหลายมากๆเลย
Cutting-edge nutrition research feeds back into the national food industry through our Food Innovation and Sensory Labs at the Centre for Advanced Sensory Science, or C A S for short. The Deakin Burwood campus is also home to purpose-built nursing and midwifery clinical simulation centres.
มีพยาบาลเดี๋ยววิวจะ
The simulated clinical settings that replicate hospital and community environments
สรุปคณะให้นะคะ ที่นี่นะคะ มีคอร์สหนึ่งปี
help develop essential, industry-ready graduates.
แล้วก็ขึ้นทะเบียนพยาบาลได้เลย
Running through the centre of campus is the Gardiners Creek Parklands, which offers beautiful bike and walking tracks and a chance to disconnect from study and reconnect with nature.
น่า หูน่าเรียนมากเห็น ไหมคะมีแบบ นี่ในมหาวิทยาลัยเลย
Bliss.
ดูธรรมชาติมากเลย
Oh, did I mention we have robots? The Riot Lab houses the latest in computing, robotics and cyber-physical systems to inspire our future I T professionals. Chemistry, physiology and biology students enjoy large modern teaching labs, and our high-tech environment research labs are fitted out with geographic information systems, infrared motion sensing, wildlife cameras and tracking technology. There's a good chance all this learning and innovating will make you hungry. Lucky for you, the Burwood campus celebrates great food culture.
มีโรงอาหารน่ากิน มากค่ะนะคะพี่เคยไปนะ
Everything from vegan to halal to gluten-free food is on offer,
คะที่ Burwood Campus แบบ
right alongside the all-important single-origin fair trade coffee.
น่าเรียนมากๆ เดี๋ยวพี่ ขอหยุดชั่วคราวนะคะ
Getting to Burwood is super easy. From Melbourne C B D, we're just a thirty minute drive, or roughly an hour's ride on train, bus or tram.
อันนี้ โอเค เดี๋ยวคุยเนี่ยนะคะ ให้ดูเว็บไซต์ของ Deakin นะคะ w w w นะคะ dot นะคะ dot d e a k i n นะคะ dot edu dot au นะคะ เข้ามาปุ๊บนะคะ จะมาเข้าหน้าแบบนี้เลยนะคะ ของมหาวิทยาลัย Deakin หน้าจอเป็นแบบนี้นะคะ น้องหลายๆคนอยากจะสมัครทุนนะคะ อยากจะรู้ว่ามีคณะอะไรบ้างใช่ไหมคะ น้องลองมาดูนะคะสำหรับนะคะ ในส่วนของคณะนะคะแบบนึงนะคะครูให้ดู ถ้าเกิดดูนะคะ น้องเห็น international student ใช่ไหมคะปุ๊บนะคะ น้องคลิกทางด้านซ้ายมือนะคะ international student เห็นไหมคะ Top one percent of university worldwide เลยนะคะ ตอนนี้ของ Deakin เนี่ย ranking เนี่ยนะคะ ดีมากๆ อันนี้นะคะ น้องก็จะเป็น world class study อะไรต่างๆนะคะ ทีนี้น้องสามารถที่จะเลื่อนลงมานะคะ หาคณะต่างๆได้นะคะ คืออันนี้ก็จะมี scholarship เห็นไหมคะ คือล่าสุดเนี่ยคุยเนี่ยไลฟ์สดกับคุณแองเจล่าเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพจของ scholarship ด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดน้องอยากจะสมัครเรียนนะคะ Find course จะอยู่ตรงนี้เลย คลิกเข้าไปนะคะ Find course นะคะ ค้นหาคอร์สนะคะ ในส่วนของมหาวิทยาลัย Deakin นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็น undergraduate postgraduate แล้วก็วิจัยนะคะ มันจะเรียนตาม A ถึง Z นะคะ เห็นไหมคะ เยอะมากๆโห undergraduate courses เนี่ยค่ะ หลักสูตรของปริญญาตรี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หลักสูตรนะคะ ส่วนปริญญาโทนะคะ postgraduate ต่างๆนะคะ มี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ หรือว่าปริญญาเอกเองเนี่ยนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หลักสูตร ส่วนวิจัยนะคะ เป็น research นะคะ research ทั้งหมดเนี่ย สี่สิบเอ็ด research เยอะมากๆเลย และส่วนของ non award เนี่ยนะคะ ก็จะมีคอร์สต่างๆด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของ Deakin University คุยก่อน Stop Sharing Screen แล้วก็มาตอบคำถามกันนะคะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงตอบคำถามแล้วนะคะ ใครไม่คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะคำถามจะไม่ขึ้นนะคะครูบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ใครไม่คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะคำคำถามจะไม่ขึ้นนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกัน ใครไม่คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะคำถามจะไม่ขึ้นนะคะ อันนี้สบายดีนะน้องนกน้อย สบายดีจากสปปลาวเด้อนะ เอื้อยุยเองครูยุ้ยนะคะ น้องหลายๆคนมาจากสปปลาวนะคะ ก็น้องพัชชีนะคะ เม้นหนูขึ้นค่ะนะคะ ทิติพันธ์นะคะ สวัสดีมารอบนี้นะคะ ก็มารอบนี้ สิบเอ็ดโมงเลยรอนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ น้องทิติพันธ์นะคะ น้องม่อนปกติไม่เคยทันเลยวันนี้มาทันจ้า สวัสดีจ้าน้องใบหม่อนนะคะ สวัสดีค่ะน้องฟิตดาว สวัสดีจ้าไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ น้องฟิตดาวจ้ะนะคะ น้องอัน อาลินไซใช่ไหมอาลินเชีย ชอมไมสวัสดีจ้านะคะ สวัสดีครับนะคะ ที่น้องเป็นภาษาจีนนะคะ ทีนี้นะคะเออทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้องหิรันพฤกษ์นะคะครูยุ้ยก็ทำไลฟ์สดให้ดูแล้วของ Deakin University นะคะ ขอใบสมัครได้ที่ LINE at Study Plus นะคะ คนไหนสนใจทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมหาวิทยาลัย Deakin นะคะปริญญาตรีโทเอก ส่งมาที่ LINE at Study Plus นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็น้องฟิตดาวนะคะ ทุนมหาลัยเมลเบิร์นนะคะ จริงๆแล้ว University of Melbourne นะคะเออสมัครตรงได้เหมือนกันนะคะ อาจจะส่งมาที่ LINE at Study Plus สอบถามได้นะคะ น้องน้องอารินเชียชมไม้นะคะคุยแนะแนวงานก่อนไปให้นะคะ เด็กคุยทุกคนนะคะ จะได้มี tax file number นะคะ เมื่อไปถึงนะคะ ก็น้องสามารถมี tax file number เลขที่ผู้เสียภาษีด้วย อันนี้ทำให้ฟรีนะคะ อันนี้เป็นบริการฟรีดีมากๆเลยนะคะจำไว้นะคะ มาผ่านครูยุ้ยเนี่ยราคาไม่แพงบริการบริการแบบถึงใจเลยนะคะ ก็จะทำให้ฟรี tax file number นะคะ แนะแนวงานก่อนไปบินไปปุ๊บสัมภาษณ์เลยนะจ๊ะ แล้วก็น้องกนกวันสนใจเรียนภาษาการทำงานนะคะ มีโครงการ เก้าหมื่น บาทนะคะ ส่งมาที่ LINE at Study Plus ด้านล่างบนหน้าจอนี้ได้นะคะ ทางทีมงานเนี่ยนะคะ จะส่งรายละเอียดให้นะคะ ก็เอ่อรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์คือวันศุกร์หยุดราชการด้วยศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้ทำการวันจันทร์จะรีบส่งให้นะคะ โครงการ เก้าหมื่น เรียนภาษาทำงานออสเตรเลียนะคะ มีลิงก์สมัครทุนออสเตรเลียไหมคะ น้องนกน้อยจากสปปลาวนะจ๊ะ ถ้าเกิดจะสมัครทุน Deakin นะคะ ก็ส่งมาที่ LINE at Study Plus นะคะ เราจะส่งไปสมัครทุนให้นะคะ ทีนี้น้องหรันพฤกษ์นะคะ คิว ยู ที นะคะ ในส่วนของเอ่อข้อมูลนะคะ ถามมาที่ LINE at Study Plus ได้นะคะ ทางทีมงานจะตอบให้นะคะ ทุนมัธยมออสเตรเลียมีทุนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ตอนนี้ยังไม่มีค่ะนะคะ มีที่ราคาไม่แพง อันนี้ไม่แพงนะ ก็ค่าเรียนประมาณ สามแสน นิดหน่อยต่อปีค่ะนะคะ น้องฟิตดาว ขอดื่มน้ำหน่อยนะคะ น้องฟิตดาวนะคะออสเตรเลียยังไม่มีถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้น้อง Love Freedom นะคะทำงานนะคะสนใจไปเรียนและทำงานมีค่ะสามารถสมัครได้นะคะส่งพาสปอร์ต ทรานสคริปต์ รีซูเม่มาที่ LINE at Study Plus ด้านล่างนี้ได้นะคะทีมงานจะนะคะส่งให้ฝ่ายออสเตรเลียของในบริษัทครูยุ้ยอันนี้จะเป็นออฟฟิศครูยุ้ยนะคะมีทั้งหมดห้าชั้นนะคะตึกของเรานะคะก็อันนี้เป็นตึกของเราเองนะคะครูยุ้ยซื้อเอาไว้นะคะเป็นตึกของเราเองเลยนะคะสถานที่ทำงาน น้อง Love Freedom นะคะส่งพาสปอร์ต ทรานสคริปต์ รีซูเม่นะคะมาสมัครที่ LINE at Study Plus ถ้าเกิดยังไม่มีพาสปอร์ตส่งบัตรประชาชนมาก่อนได้นะคะแล้วก็น้องดาลีนี่นะคะค่าโครงการค่าเรียนยังไงมันจะมีอย่างเช่นออสเตรเลียนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทหรือ เก้าหมื่น บาทนะคะถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลส่งนะคะคำถามมาที่ LINE at Study Plus ทางทีมงานจะส่งค่าใช้จ่ายรายละเอียดให้นะคะนะ แล้วก็ทุน Deakin นี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแล้วก็น้องอลิเชียนะคะค่าหอพักเอ่อประกันล่วงหน้าไหมคะถ้าเกิดสมมุติว่าน้องสมัครวีซ่าไปเรียนภาษาหรือว่าโครงการ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะจะต้องเสียค่าเรียนค่าที่พักเนี่ยจะเสียก็ต่อเมื่อก่อนบินค่ะนะคะที่พักเนี่ยจะให้อยู่กับเด็กนักเรียนครูยุ้ยที่ไปตั้งรกรากในประเทศออสเตรเลียที่เป็นเจ้าของหอพักเพราะว่าหนึ่งไม่แพงสองนะคะเป็นแบบเด็กครูยุ้ยมั่นใจได้นะคะก็แบบมีรถรับส่งที่สนามบินอะไรต่างๆนะคะคือประกันสุขภาพเนี่ยนะคะประกันสุขภาพต้องประกันทุกคนไม่งั้นทำวีซ่าไม่ได้นะคะนะแล้วก็คือน้องจูจูใช่ไหมคะคุณสมบัติอะไรถึงจะได้ทุน Deakin นะคะทุน Deakin เองเนี่ยมหาวิทยาลัยเขาเขาเขาเรียกอะไรอะเขาพิจารณานะคะทางครูยุ้ยไม่ได้พิจารณานะคะแล้วโครงการ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสมัครได้ทุกคนไหมคะจริงๆแล้วครูยุ้ยจะขอดูรีซูเม่ก่อนนะคะถ้าเกิดทางทางโรงเรียนนะคะหรือว่าคือเขาเรียกอะไรอะเช็ค จี ที อี ละนะคะดูแล้วโอเคก็จะรับสมัครโครงการ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เก้าหมื่น นะคะเป็นโครงการเรียนภาษาค่ะค่าเรียนภาษานะคะน้องทิติพันธ์นะคะ ถ้าเกิดสนใจนะคะสามารถส่งมาที่ LINE at Study Plus ด้านล่างนี้ได้นะคะก็สอบถามได้นะคะเนาะทีนี้น้องหรันพฤกษ์คุยทำเออสถาบันรัฐไหนบ้างคะทำทุกรัฐนะคะทำทุกรัฐเลยเพราะว่าเรามีสำนักงานในประเทศออสเตรเลียด้วยรวมถึงนะคะดีมากๆเลยอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ Deakin นะคะอยู่ในรัฐวิกตอเรียนะคะก็อันนี้จะเป็นมหาวิทยาลัยในรัฐวิกตอเรียที่เมื่อกี้นะคะเนาะ แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยนะคะเป็นค่าเรียนค่ะน้องแอนติเชียชมไม้นะคะมอ Deakin ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับกรอกเอกสารสมัครค่ะนะคะส่งพาสปอร์ต ทรานสคริปต์ รีซูเม่นะคะ recommendation จากอาจารย์สองคนหรือนายจ้างนะคะเขียนเรียงความขอทุนสามร้อยคำนะคะส่งมาคือขอข้อมูลที่ LINE at Study Plus รวมถึงใบสมัครให้แล้วกันนะคะก็ LINE at Study Plus อยู่ด้านบนแล้วก็อยู่ด้านล่างหน้าจอนะคะเนาะ ทีนี้นะคะนี่ก็ต้องกรอกใบสมัครก่อน เรียนภาษาทำงาน เก้าหมื่น บาท ไปได้กี่เดือนคะ จริงๆแล้วเนี่ยเออน้องสามารถที่จะเลือกวีซ่าแบบ เก้า เดือนหรือ สิบห้า เดือนได้นะคะ สอบถามนะคะค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นตารางเลยที่ LINE แอด Study Plus ด้านบนกับด้านล่างนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวครูเนี่ยจะต้องไปเตรียมตัวละ จะต้องไป คือเดี๋ยว subject ต่อไปนะคะเขาเรียกอะไรหัวข้อต่อไปเนี่ยจะเป็นการแชร์ประสบการณ์ที่น้องเขาได้วีซ่าและ no statement เป็นอย่างไร เดี๋ยวตามกันอีก ห้า นาทีนะคะครูขอปิดไลฟ์สดนี้ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่อีก ห้า นาทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดแชร์ประสบการณ์คนที่ได้วีซ่าละนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อันนี้ไลฟ์สดเลยน้องเขาไม่รู้